ฉันเกลียดการแพ้ ต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อชัยชนะ
รอก่อนครับ ไปเที่ยวไหมผมจ่ายให้หมดเลยนะ ไปนั่งรถ BMW กินลมเล่นกับผมก็ได้
สาวสวยแสนเพอร์เฟกต์อย่างเรามั่นใจและภูมิใจในตัวเองมาก ไปหาเหยื่อรายอื่นเถอะย่ะ คิดเหรอว่าผู้หญิงอย่างฉันจะตกลงด้วยง่ายๆ ไปกันเถอะยูโกะ
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, reach highest standard without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, and will reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standard. 'Cause I know I need higher standards, deserve, and will reach without you.
ยูโกะแกเอาชื่อฉันส่งไปประกวดสุดยอดนางแบบเหรอ
ขอโทษจ้ะก็แต่ก็เธอก็ผ่านรอบแรกมาเข้ารอบสองแล้วนี่นา
พูดเป็นเล่น ฉันกำลังต้องเก็บตัวเพื่อเข้าพิธีดูตัวอยู่นะ
ดูตัวเออจริงสินะพี่เธอเป็นคุณหนูนี่นา
อายุ16มาเร็วเกินไป แถมต้องหมั้นกับใครที่ไม่รู้ที่ไหนไม่ที่ไม่รู้จักก็ไม่รู้
งั้นก็ต้องแต่งงาน
ฉันไม่แต่งงานเด็ดขาดไม่มีอะไรจ้ะ เราอยากแต่งงานกับคนที่เรารักเท่านั้น แต่อายที่จะพูดออกมา
นี่มิเมะความจริงฉันก็ลงชื่อเข้าประกวดด้วยนะ
งั้นเหรอ งั้นเราต้องเข้ารอบชนะเลิศด้วยกันแน่จ้ะ
เออ
สำหรับฉันเรื่องการประกวดพวกนี้ชินแล้วล่ะกับชัยชนะจะช่วยติวให้
จ้ะก็มิเมะสวยนี่นา
มั่นใจจริงนะ
ฮะ ใคร
เธอคือทากามิเนะมิเมะเหรอ
เอ๊ะ หมอนี่รู้จักเขาได้ยังไง
ก็ดูสวยดี แต่ว่าผู้หญิงแบบนี้ไม่คู่ควรกับฉันหรอก
หา แล้วใครสนใจผู้ชายอย่างนายไม่ทราบ
เอ๊ะ คิดว่าเธอจะรู้ซะอีก ฉันคือคู่ดูตัวของเธอไง ชิโจอินเมรุมิ
คนนี้น่ะเหรอ คนนี้น่ะเหรอ
ก็อยากมาเห็นหน้าว่าที่คู่หมั้นฉันน่ะสิ แต่ฉันตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะปฏิเสธ
ช้าก่อน อย่าเพิ่งโม้แต่ฝ่ายเดียว แล้วคิดเหรอว่าดูตัวแล้วฉันจะตกลงด้วยนะ ขำอะไร
นี่เธอยังไม่รู้ตัวจริงๆเหรอ บ้านเธอไม่อยู่ในฐานะที่จะปฏิเสธพวกฉันหรอกนะ เพราะตอนนี้ต้องใช้ลูกสาวมาดองกับตระกูลฉันเพื่อป้องกันการล้มละลายไงล่ะ
ล้มละลาย ไม่จริงมั้ง แต่ดูการแต่งแต่การดูตัวคราวนี้
ขอร้องละทุกอย่างต้องอาศัยลูกแล้วล่ะนะ
พ่อก็พูดแบบมีเล่ห์ใน
สรุปว่าฉันต่างหากที่มีสิทธิ์ปฏิเสธเธอ แต่วางใจเถอะที่ฉันปฏิเสธก็เพราะไม่สนใจเธอ แต่เรื่องบริษัทพ่อเธอเราจะให้เครดิตการกู้เงินระยะยาวต่อไปแค่นี้แหละอุ๊ย
พูดเป็นเล่น
หา
ทำมาปฏิเสธฉัน ฉันยอมให้ดูถูกแบบนี้ไม่ได้หรอกจ้ะ
ฮะ
บอกว่าไม่สนใจฉันงั้นเหรอ
เฮ้เธอเล่นรองเท้าเลยเหรอ
ก็มันโมโหนี่นา จนกว่าจะถึงวันนัดดูตัว เธอต้องตกหลุมรักเสน่ห์ของฉันแน่นอน จำไว้ให้ดี ห้ามดูถูกคนอย่างฉันเด็ดขาด
มิเมะ
อะไรกันน่าเหลือเชื่อทากามิเนะมิเมะสนุกดีแฮะ
ตายจริง เออท้าทายเจ้านี่โดยพลการ
มาแล้วจ้า
ส่งมาค่ะ อ่า พ่อคะ เราใกล้ล้มละลายจริงเหรอ
ฮะฮะใครแล้วใครบอกลูกอะ
แปลว่าจริง ทำไงดี ถ้าหากเขาปฏิเสธการดูตัวขึ้นมา กลุ้มจนนอนไม่หลับ เครียดด้วยเป็นห่วงบริษัทพ่อ เพราะความใจร้อนของเราแท้
หวัดดีมิเมะ
ๆสวัสดีจ้ะ เอ๊ะ ชิโจอินเมงุมิ
เรียนที่นี่เหรอแหมบังเอิญฉันผ่านมาแถวนี้พอดี
อ๋อ มาตั้งไกลถึงนี่ตั้งแต่เช้าแถมทำตัวเด่นขนาดนี้คงไม่ใช่บังเอิญมั้ง
เออเออบังเอิญจริง
อย่ามาทำให้ฉันเป็นข่าวได้ไหม
ๆเลิกเรียนแล้วเดทกันนะ
หา
จะได้รู้จักกันมากขึ้นไงอยากให้ฉันหลงเสน่ห์เธอไม่ใช่เหรอ
ขอปฏิเสธอย่ะ อ้าวยูโกะ รอด้วยสิ ยูโกะ เป็นอะไรไปอ่ะ
ทากามิเนะอย่าเข้าใกล้ยูโกะเลย สงสารเขาบ้างเหอะ เขาน่ะ ตกรอบการประกวดนางแบบแล้วนะ ส่วนเธอเข้ารอบอย่างสบายเลย
ยูโกะ จริงเหรอ
พอที ฉันไม่อยากอยู่ใกล้เธออีกต่อไปแล้ว มิเมะน่ะ ไม่เคยเป็นรอง ไม่เคยทุกข์ใจกับใครเขาหรอก ไม่เหมือนฉัน
อ่ะยูโกะ
อ่าเปลี่ยนใจแล้ว เดทกันตอนนี้เลยดีกว่า จะดื่มอะไรดี
เกลียดมากเลยเหรอ ฉันมั่นใจและภูมิใจในตัวเองมาก ฉันไม่เคยเห็นยูโกะเป็นรองฉันหรือเป็นลูกไล่เลยนะ หรือว่าเราถูกสาป เราก็แค่อยากเป็นสาวมั่นเพราะภูมิใจในตัวเอง เราผิดด้วยเหรอ คงเพราะฉันมั่นใจในตัวเองเกินไป ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน
ไม่หรอก แบบนี้ก็ดีแล้วนี่นา ดีกว่าขาดความเชื่อมั่นและภูมิใจในตัวเองนะ พยายามต่อไปสิ พิสูจน์ให้รู้ว่าเธอดีจริง อืมแล้ว เสียฟอร์มหมด
เหรอ คนคนนี้ก็ตรงไปตรงมาดี เราเองก็ควรพยายามพิสูจน์ตัวเองต่อไป
แล้วก็เธอต้องชนะการประกวดให้ได้เพื่อให้สมราคาคุยนะ
หา
กล้ารับคำท้าไหม
เออ กล้าสิ ทำไมใจต้องเต้นแรงล่ะ
กลับกันเถอะ ไปเตรียมตัวประกวดรอบสุดท้ายไง
งั้นเหรอ อ่ะเดี๋ยวสิ มังงุมิ ชิโจอินกรุ๊ปผู้สนับสนุนการประกวด อืม แบบนี้นี่เอง ต้องพยายาม เอ๋ห้องแต่งตัวล่ะ เออ
จะให้กรรมการช่วยเหรอ
อะไรกัน
ก็ได้ แต่ว่าต้องเงินถึงนะ ยกเว้นชิโจอินเนงุมิ เขาคงไม่รับเงินใต้โต๊ะแน่ แต่กล้ากรรมการคนอื่น ก็จะเทคะแนนให้เธอละกัน
ได้เป็นสุดยอดนางแบบคืนนี้ เมื่อดังแล้วจะสัมมนาคุณเพิ่มให้อีกค่ะ
หา
มาทางนี้ก่อน
การพวกนั้นรับสินบนนะ
ใช่ ฉันก็ได้ข่าวมา แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของฉัน ฉันแค่เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์พูดมากไม่ได้หรอก
ปล่อยให้เป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ใช้วิธีสกปรกชัดๆถ้าจะแพ้ด้วยวิธีแบบนี้ได้ไง เราไม่อยากแพ้แบบนี้นี่นา
ก็ถอนตัวสิ จะประกวดก็ไม่มีทางชนะอยู่ดี
ไม่ยอมหรอก ถ้าถอนตัวก็เหมือนยอมแพ้ง่ายๆนะสิ เสียศักดิ์ศรีหมด
ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้นะ
เออ แล้วเราพอมีวิธีอื่นอีกไหมนะ
นี่มีเมะ
หา ยูโกะ
ขอโทษนะจ๊ะ ฉันอิจฉาเธอก็เลยทำหน้าเกลียดแบบนั้นน่ะ
แล้วเธอมาได้ยังไง
เมงูมิคุงโทรมาบอกจ้ะ เขาบอกว่าเธอเหงาน่ะ ฉันก็เลยมาเป็นกำลังใจให้ ก็มีเมะเป็นเพื่อนที่ฉันรักภูมิใจมากนี่นา
ก็ยังชั่ว จ้ะ ไม่ต้องห่วงจ้ะ ขอบใจนะ
ว่าไงจะยอมแพ้หรือเปล่า ฉันก็เอาใจช่วยเธอนะ
งั้นช่วยฉันอย่างหนึ่งสิ ยืมเงิน100,000หน่อยนะ
ฮะ
ต้องใช้ชีวิตตาต่อตาฟันต่อฟัน ฉันจะติดสินบนพวกกรรมการบ้าง
คนต่อไป
ก่อนแนะนำตัวมีอะไรรบกวนหน่อยนะคะ
หืม อะไร
นี่ค่ะ เงินให้100,000ค่ะ เพื่อให้ตัดสินอย่างยุติธรรม
หา นี่เธอ
ฉันน่ะเป็นสาวมั่นที่ภูมิใจในตัวเองค่ะ ชื่อทากามิเนะมีเมะค่ะ
เธอคิดจะทำอะไรของเธอ ไม่กลัวถูกไล่ออกจากการประกวดหรือไง
<laughs> ให้เขาประกวดเถอะครับ เขาก็แค่ต้องการให้ตัดสินอย่างยุติธรรมเท่านั้น
แต่ว่าเมงูมิคุง
หรือว่าจะไม่ให้เขาประกวดต่อ
ก็แน่เลยสิ เขาดูถูกกรรมการอยู่นะ
เข้าใจแล้วครับ พวกคุณลุงทุกท่าน ถ้างั้นผมจะรับสินบนนี้ไว้เอง มีปัญหาหรือเปล่า
เอ๊ะ
<laughs> มันเป็นบ้าเลย เธอนี่สุดยอดจริงๆ แล้วยังคิดว่าตัวเองจะชนะอีกเหรอ
หาความยุติธรรมน่ะ
มีเมะขอบอกอย่างหนึ่งนะ เธอต้องคืนเงินที่ยืมไปด้วยนะ
100,000 ลืมไปเลย
ก็เธอยืมเงินไปนี่นา
แต่ฉันไม่ได้ใช้เลยสักบาทนะ
ช่วยไม่ได้แต่ว่าถ้าเธอไม่ปฏิเสธการดูตัวก็คงล้างหนี้ได้
หาหมายความว่า เออแล้วฝ่ายเธอล่ะ
ฮะฉันเหรอฉันก็ สรุปว่าฉันหลงเสน่ห์เธอเข้าแล้วล่ะ
หืม ไม่น่าเชื่อ ต้องยกนี่ให้พ่อด้วยนะ
แพงชะมัด
แต่ก็เป็นไปแล้วค่ะ
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need reach highest standards without you. 'Cause I know I need, deserve, and will reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? 'Cause I know I need higher standards, deserve, and will reach without you.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ